สวัสดีครับผมเพชรคนเดิมสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะ ตอนนี้แอดก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนา ของคนริมทางเนาะครับส้มๆวันพุธ ที่9พฤศจิกายน2565เนาะพี่น้องเนาะ งวด มันสุกร์ของเพิ่นกับเขาเนาะครับส้มๆของเพิ่นกับเขา46 46ตรงๆเป็นมื้อคืนนี่หลุดเนาะครับส้มๆหลุด ของเพิ่นเนาะครับส้มๆเพิ่นมีแต่62 72บ่เข้าเนาะครับท่านผู้ชม เลขออก887เนาะครับเนาะเลขล่างออก88บ่เข้าเนาะครับท่านผู้ชม คันเลขเบิ้ลนี่บ่ใครอยากเข้าเนาะครับเนาะอยากหลุด แทบทุกสำนักเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่เลขวิ่งของเพิ่นให้6กับ7กับเข้าเนาะครับท่านผู้ชม6กับ7กับเข้า6กับ7เข้า7บนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอามาตามกันต่อ เอาเขามาเบิ่งไปพร้อมๆกันพี่น้องเฮา วันที่9พฤศจิกา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา คน ลาวพัฒนาคนริมทาง ลาวพัฒนาคนริมทาง วิ่งลูดบนล่าง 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 3วิ่งลูดบนล่าง3กับ4 วิ่งลูดบนล่าง3กับ4เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ จับคู่ 3 6 3 7 3 8 36 37 38 4 6 4 7 4 8 5 6 5 7 5 8 9คู่นะครับท่านผู้ชมเนาะทั้งหมดก็สิมี9คู่นะครับเด้อ9คู่9คู่ของเพิ่น เป็นกระเจ9คู่ทุกงวดเนาะพี่น้องเนาะ มี ลาวพัฒนาคนริมทาง วิ่งลูดบนล่าง3กับ4วิ่งลูดบนล่าง3กับ4ได้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจับคู่ให้ก็มี36 37 38 46 47 48เนาะครับเนาะ แล้วก็56 57 58เนาะครับเนาะ เลขเพิ่นทั้งหมดก็มีเก้าคู่เก้าหางเด้อพี่น้องเฮาเด้อ ของคนริมทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็พี่น้องเฮาก็เอาไปพิจารณา ไปเป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชม มักกะจัดขัดกะพานนะครับเด้อทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าตรงเลขในใจก็จัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่9พฤศจิกายน2565ลาวพัฒนาคนริมทางได้อพี่น้องเนาะเอาถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพชรคนเดิมเนาะครับเนาะ เอา วันที่9วันพุธที่9ขอให้ท่านผู้ชมโชคโชคหมานหมานรวยรวยเฮงเฮงสวัสดีครับผม